สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะกับพี่แมวดำนำโชคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่เกม Shadlin Soccer นะครับ เกมที่ทำมาจากหนังคนเล็กเอ่อคนเล็ก อะไรสักอย่างนะครับ ที่มันเตะบอลนะครับ หนังสมัยก่อนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ สามแปดแปด Go นะครับ วันนี้เราจะมาขยี้ที่ สามแปดแปด Go นะครับ วันนี้ก็มีทุนอยู่ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน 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 นะครับ มา bet สองร้อยห้าสิบ นะครับ จัดไปดีครับ รัวรออะไรครับ รัวรอ รัวรัวก็มา รออะไรล่ะครับ มาดิครับ อุ้ย โบนัสเข้าอย่างนี้ โอ้โห สวยๆ มาถึงก็โบนัสเข้าเลยเหรอ โอ้โห เท่าตัวเลยเหรอ ห้าพันหก เย็ดเข้ บวกมาเท่าตัวเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ จุกจักเลยนะครับ จุกจักเลยนะครับเมื่อกี้ เจ็ดโต้ มาดิ มาดิครับ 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 สวยงาม สวยงามนะครับ มาดิครับ มาอีกแล้ว โบนัสมาอีกแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห โบนัสมาอีกแล้ว เจ็ดเค เท่าไหร่เนี่ย อีกห้าพัน หกพัน หกพันเจ็ด เย็ดโด บวกกันขี้แตกขี้แตนเลยนะครับ โอ้โห สองทีจุกจุก โบนัสเข้าสองทีจุกจุกเลยนะครับ เย็ดเค ดีนะครับ เพิ่ม bet ไว้สองร้อยห้าสิบ ถ้าเพิ่ม bet หนักกว่านี้กูว่ากูบวกบานอ่ะ กูว่าเจ้าเจ๊งอ่ะ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ชื่นใจนะครับ โอ้โห มันมีเรียงแบบไหนบ้างเนี่ย เออ เรียงอย่างนี้สามร้อย เออ เฉียงบนสามร้อย โอเค มาดิ โอ้โห เอาอีกแล้ว โบนัสเข้า แต่รอบนี้ไม่ ไม่ได้นะครับ รอบนี้ไม่ได้นะครับ เหลือ scatter ยังไม่เข้าให้ฉันเลยนะครับ มาดิ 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 เออ โอ้โห มีกำลังใจนะครับ บวกอย่างนี้มีกำลังใจ มาเลย มาดิ อืม อือหือ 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 อย่างเงียบลูก อย่างเงียบ ต้องไปต่อแล้วลูก มา พันสองนะครับ สวยๆ มาดิครับ แจ่ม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  เจ็ดร้อยดอกนี้ มาแล้ว scatter ของฉันเข้าแล้วครับ มาแล้วครับ scatter อ่า เอาแบบไหนดีอะ อ่า อ่า โอ้มีให้เลือกหลายตัวเกินว่ะเฮ้ย อ่าแปดแล้วกันเอากลางๆไว้ก่อนนะครับ แปด free spin นะครับ มา ว้า ผิวไหวดั่งสายน้ำนะครับ คนนี้ผมจำได้ในหนังนะครับ ผิวไหวดั่งสายน้ำ <laughs> มา โอ้โห โอ้โห เรียงสวยๆ บวกไปอีกนะครับ บวกไปอีกนะครับ เท่าไหร่อะครับ เฮ้ย mega win โอ้โห บวกเป็นหมื่น โอ้โห mega win หมื่นสอง โอ้โห จุกๆเลยนะครับ ดอกนี้ อือหือ มาอีกไหม มีมาอีกไหม มีมาอีกไหม ที่สุดท้าย เอ้ย สวยๆ อีกหนึ่งดอก ส่งท้าย แม่เจ้า หกพัน แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า โอ้โห ดอกนี้ส่งท้ายไปเลยครับ พันแปด โอ้โห เจ็ดโตสวยงาม สวยงามจริงว่ะ สองหมื่นอ่ะ อืม อือหือ รวมกันเป็นสามหมื่นนะครับ โอ้โห จุกจุกจวดจวดนะครับ กำไรห้าเท่านะครับผม เจ็ดเค จากห้าพันบวกเป็นสามหมื่นนะครับ คุ้มไม่คุ้มดูกันเอาเอง คิดกันเอาเองนะเพื่อนๆนะ วันนี้พี่แมวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าได้กำไรแล้วก็ออกนะครับ ไม่เล่นต่อนะครับ เราจะไปขยี้เกมอื่นกันต่อนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ